พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ เพื่อนๆทราบข่าวกันหรือยังครับว่า เสี่ยเอก โดนคนร้ายบุกยิงกลางตลาดตั้งใจมาฆ่า เพราะเรียกชื่อก่อนยิง 5 นัด มั่นใจว่าสาเหตุเพราะเคยแฉขบวนการค้าของเถื่อนตลาดไทยลาว ด้านตำรวจนั้นได้พบเบาะแส จากภาพวงจรปิดมือปืน เดินก่อนก่อเหตุคนเดียว ส่วนเสี่ยเอกนั้นรอดจากการยิงได้อย่างไร ทั้งที่ยิงจ่อๆ 5 นัดเต็มๆ แน่นอนครับว่าต้องมีเครื่องรางของขลังมาช่วย นั่นก็คือรูปหล่อหลวงตามหาบัว รุ่นสมปรารถนา เสี่ยเอกเล่าว่า ปกติทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีของทุกสัปดาห์ ตนนั้นจะออกมาทำอาชีพเปิดพื้นที่เช่าจอดรถขายของ ในพื้นที่ตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาว อำเภอธาตุพนม เขตเทศบาลตำบลธาตุพนม ทำให้ได้รับบาดเจ็บ กระสุนปืนเฉี่ยวศีรษะ2 นัด ไหล่ซ้ายอีก1 นัด รวมถึงได้ยิงเข้าหน้าขาขวา กระสุนฝังใน1 นัด ภายหลังทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกับญาติคนเจ็บ ได้นำตัวส่งไปรักษา อยู่ระหว่างการรอช่วยเหลือการผ่าตัด นำหัวกระสุนออก ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุทธราชธาตุพนม แต่อาการปลอดภัยตอนนี้ เรามาพูดถึงหลวงตามหาบัว หลวงตามหาบัวเป็นที่รู้จักในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ผู้มีปฏิทานที่มั่นคง แน่วแน่ เด็ดขาดและจริงจัง บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นต่างนับถือกันว่า ท่านนั้นเป็นลูกศิษย์องค์หนึ่งที่มีปฏิทานที่คล้ายคลึงกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต การกล่าวขวัญถึงท่านในหมู่ผู้ศรัทธา มีหลายเรื่องที่ค่อนไปในเชิงอภินิหาร เช่น การล่วงรู้วาระจิตของบุคคลอื่น การที่เศษผม เศษเล็บ และชานหมากของท่านกลายเป็นพระธาตุไปตั้งแต่ครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นต้นไป หลังวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2540 หลวงตามหาบัวได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น ทั้งในและนอกประเทศ จากการที่ท่านได้ดำเนินการทอดผ้าป่าทองคำและเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐภายใต้ชื่อ โครงการผ้าป่าช่วยชาติ โดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เพื่อใช้เป็นทุนสำรองของประเทศไทย ซึ่งโครงการดังกล่าวได้ดำเนินการมาโดยตลอดในช่วงปัจฉิมวัยของท่าน อย่างไรก็ตาม ในช่วงปัจฉิมวัยนี้เอง ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านตกเป็นประเด็น วิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองจากนักวิชาการ และนักสื่อสารมวลชนจำนวนหนึ่ง เช่น ประเด็นการคัดค้านการร่วมบัญชีเงินทุนสำรองของประเทศ โดยธนาคารแห่งประเทศไทย ประเด็นการคัดค้านการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสงฆ์ฉบับใหม่ และการเทศนาวิพากษ์วิจารณ์ทักษิณชินวัตร ครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วง พ.ศ. 2548 เรามาพูดถึงสาเหตุที่เสี่ยเอกโดนลอบทำร้ายกันนะครับ ว่ากันว่าสาเหตุเชื่อว่ามาจากปมปัญหาการค้า ภายในตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาว เนื่องจากตนเคยแฉให้หน่วยงานความมั่นคงเอาผิดขบวนการค้าของเถื่อน รวมถึงการลักลอบขนส่งของผิดกฎหมายเข้าออกบริเวณตลาดนัดจุดผ่อนปลนไทยลาว เป็นการทุบหม้อข้าวขบวนการค้าของเถื่อน โดยมีปัญหามาตลอด แต่ตนพยายามต่อสู้เพื่อให้เกิดความโปร่งใส จึงต้องเจอแบบนี้ ยอมรับไม่สามารถบอกว่าเป็นใคร เพียงมั่นใจว่าเป็นคนที่เสียผลประโยชน์สำหรับในเรื่องของความเชื่อความศรัทธา ตนเชื่อว่าส่วนหนึ่งทนทำดีจึงมีพระคุ้มครอง ปกติจะมีเหรียญรูปหล่อของหลวงตามหาบัว รุ่นสมปรารถนาติดตัวตลอดเวลา จึงเชื่อว่าบารมีพระเกจิคุ้มครอง เหรียญรูปหล่อหลวงตามหาบัวรุ่นสมปรารถนาปี 2549 เนื้อนวะก้นอุดผงมงคลและผ้าเช็ดปากเช็ดน้ำหมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ